สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือกิจกรรมซากกาลากอสนะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องไปที่ทวีปฟูเลนนะครับ แล้วก็ไปที่ปราสาทเงาขาวนะครับ แล้วก็ทำเรื่องที่ 3 ของปราสาทเงาขาวให้เรียบร้อยนะครับ โดยการที่เรากดอัตโนมัตินะครับ มันก็จะวิ่งไปทำ quest ให้เราเองนะครับ คุยกับ NPC 2 ตัวเนาะ นี่คือตัวแรกนะครับ ก็คุยกันไป นะครับ แล้วก็ไปตัวที่ 2 นะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ โอเค นะครับ ก็คุยกันไปเนี่ย ก็เข้าปราสาทเงาขาว แล้วก็ ขึ้น quest ซากกาลากอสนะครับ แล้วก็สอนวิธีการ เข้าเล่นตัวซากกาลากอสนะครับ ก็คือ ไปที่เมนูแล้วก็ไปกดที่ซากกาลากอสได้เลยนะฮะ ตรงนี้เราก็มากำหนดในส่วนของความ ยากง่ายในการเล่นนะครับ เนี่ยแล้วก็เรากำหนดว่าเราจะเอา monster ตัวไหนเข้าบ้างนะครับ คือถ้าเราเอาเข้ามั่วไปหมดเนี่ย บางครั้งเนี่ย monster มันไม่ตรงกับอะไรครับ กับด่านต่างๆ บางครั้งเนี่ยมันก็จะยากเนาะ ทีนี้ก็บอกว่าให้เราจัดอัศวินธาตุไฟ 1 ตัวอย่างน้อยนะ จัด monster นะครับ อัศวินธาตุน้ำ1ตัว แล้วก็ monster ธาตุมืด 1 ตัวนะครับ เอาไว้ นะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำจากทางนั้นนะ เราก็สามารถที่จะใส่เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ก่อน ตอนนี้เรามาดูภาพรวมก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นชั้นต่างๆนะครับของ ซากกาลากอสก็เป็นชั้น1นะครับ แล้วก็มีทางแยกเป็น 2/1 เป็น 3 4 นะครับ แต่ละด่านเนี่ยอาจจะไม่ต้องผ่านในแต่ละ เช่น 2 2 1 2 2 ไม่ต้องอาจจะผ่าน 2 2 แล้วก็ไป 3 3 เลยก็ได้ เราเลือกได้ว่าเราจะไปทางกิ่งไหนนะจะ ระหว่างบนกับล่างเนาะ โอเค ถ้าเรากำจัดบอสนะครับ ตัวสุดท้ายที่ห้องสุดท้ายได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเลื่อนจากชั้น 1 ไปชั้น 2 ซึ่ง monster ก็จะยากขึ้นนะครับ ซึ่งชั้น 2 เขาก็แนะนำว่า CP เราก็ น่าจะ 500,000 ขึ้นนะครับ ก็ลองดูหลายๆคนเนี่ยก็ผ่านแล้วนะครับ ที่เขาไปเล่นที่ NA กันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาที่กฎแห่งเวทมนต์นะครับ ผมก็จะเลือกแบบง่ายนะครับสำหรับ Summoner นะครับ เลือกแบบง่ายไว้ก่อนแล้วเราค่อยมาปรับมาเปลี่ยนได้นะครับ โอเค เลือกละ ต่อไปนะครับก็จะไปในส่วนของกฎแห่งเวทมนต์ monster นะครับ ก็ monster ก็เอาเป็นแบบง่ายก่อนนะครับ สัตว์ประหลาดที่เราจะต้องไปสู้ด้วยเนี่ยก็ขอเป็นแบบนี้ก่อนนะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกแบบง่ายเนี่ยเราจะได้ของน้อยลงนะครับ น้อยลงไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราผ่านนะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกแบบยากแล้วเราไม่จบเนี่ยนะครับ ของเราก็ได้ไม่ครบนะ เพราะว่าในซีซั่นแต่ละซีซั่นเนี่ยเขาก็ ครับ นี่เราก็เลือกนะครับตัว monster ที่เรามั่นใจนะครับ คือมันไม่บอกนะว่ามันจะมีบอสประเภทไหนบ้าง อาจจะต้องนะครับดูคนที่เขาเข้าไปก่อน แล้วเขาทำคลิปมาแล้วเราก็ดูก็ได้ แต่นี่ผมเองก็ไม่รู้นะ ผมก็เลยเอา monster ที่ เรามั่นใจแล้วก็เราปั้นเอาไว้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราเอา monster ที่เรา คิดว่าเราจะต้องใช้นะครับ ถึงเรายังไม่ปั้นนะ แต่พอเราจะใช้ในแต่ละด่านเราค่อยออกมาปั้นก่อน แล้วก็ค่อยเข้าด่านก็ได้ นะครับ เพราะว่าเป็นการเผื่อไว้ เพราะเราเดาไม่ได้ว่าบอสแต่ละด่านมีอะไรบ้าง ก็สามารถที่จะเผื่อไว้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยเราเอาตามเงื่อนไขก่อนนะครับ ก็คืออัศวินธาตุไฟ 1 ตัวนะครับ อัศวินธาตุน้ำ1ตัว แล้วก็ธาตุมืดนะครับ เป็นประเภทไหนก็ได้ 1 ตัวไปก่อน แล้วพอครบเงื่อนไขที่เหลือเราก็เลือกเองได้เลยนะครับ นี้ก็ยกเลิกนะครับ แล้วก็เลือกได้เลย จินน้ำนี่ช่วยในการป้องกันไม่ให้เราตายนะ แล้วก็เอาแต่ละตัวไปได้เลยนะ กาโร่เก่งมากนะครับ เป็นกึ่งแท้งแต่ว่าแท้งได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอื่นๆนะครับ เสียดายวันพันแมนผมได้ตัวเดียวเนาะ คิดว่าลองดูก่อนว่าจะได้อีกตัวหนึ่งไหม นะครับ อยากได้ทุกตัวแหละ นะครับ ตัวฮาร์กตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าในด่านหนึ่งเลยเนี่ยนะครับ ก็จะมีบอสเช็คนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นบอสเช็คธาตุมืดนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะ อึดพอสมควรนะครับ แล้วก็มันสามารถฮิลตัวเองได้แล้วไอตัวฮาร์กเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราพูดถึงเนี่ย มันสามารถที่จะห้ามฮิลแล้วก็ป้องกันปลดไฟฟ้าภายในตัว คือมันเป็น แม่มดลมกับการูด้าน้ำในตัวเลยนะ เพราะการูด้าน้ำเนี่ยมันป้องกันสายฟ้าไง นะครับ นี่ผมยืนยันไปแล้วนะครับ ก็คือเอาภาพรวมมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าในแต่ละด่านกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เลือกตัวที่ตัวมั่นใจไปก่อนเนาะ นะครับ แล้วก็พลิกไฟนะครับ พลิกไฟเอาไว้กันตาย แล้วก็เอาไว้เวลาวิ่งผ่านพวกไฟพวกน้ำพวกอะไรเนี่ยก็จะช่วยได้ ถ้าไม่ใช้ชิดพลิกไฟเนี่ยเราก็ใช้ ตัวจินน้ำก็ได้ แต่ว่าตัวจินน้ำเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาไว้ในแต่ละด่าน ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า มอนสเตอร์ทุกตัวมันก็จะมีพลังในระดับหนึ่ง เมื่อเราใช้ไปจนนะครับพลังมันหมดเนี่ยมันก็ไปต่อไม่ได้ เราก็ต้องมีมอนสเตอร์เผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ด้วยในประเภทเดียวกัน เช่น เราต้องมี sup เอาไว้ประมาณ 2-3 ตัวนะครับ แล้วก็มีนะครับ มีตัว heal นะครับ แล้วก็ มีในส่วนของ damage นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเป็นตัว damage แล้วเนี่ย ตัว summoner เป็น damage เนี่ย เราเอา sup ลงล้วนก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองดูที่ชั้นง่ายก่อน ง่ายสุดก่อนนะครับ แล้วไปดูกัน นะครับ อันนี้เขาผ่านให้เราเลยนะครับ ชั้น 1 นะฮะ เราไปชั้น 2 กันเลย ก็เร็วเนาะ นะครับไปชั้น 2 กัน ปรากฏชั้น 3 เข้าไม่ได้นะครับ ต้องไปทีละขั้นนะครับ ผมเลือกมากิ่งล่างนะครับ ก็ใช้ 3 ตัวนี้เนาะ เป็นกาโร่นะครับ พลิกไฟ แล้วก็แวมลม แวมลมเนี่ยต้องบอกอีกทีนะว่า ถ้าเรามีแวมลมแล้วเราไม่มีแท้งเนี่ย แวมลมก็จะไปอยู่ข้างหน้าบ้าง แล้วบางทีโดนตีตายง่ายๆ เพราะว่าบางมากนะครับ แต่ว่าแรงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมเอากาโร่ซึ่ง ถ้าเลือดยิ่งลดยิ่งตีแรง ดังนั้นเนี่ยกาโร่จะเหมาะกับตรงนี้นะครับ ก็จะเล่นกาโร่ไปจนจบเลยครับ ในส่วนของ ด่าน 1 นะครับ หรือชั้น 1 เลย เดี๋ยวชั้น 2 ดูว่าเราไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ แล้วมีบางคนเนี่ยในกิลด์เนาะ เขาไปถึงชั้น 4 แล้วล่ะนะครับ นั่นคือเก่งมากนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่า monster แรงอย่างเดียวนะ คนเล่นก็ต้องเก่งด้วยเนาะ แต่เกมนี้เนี่ยมันช่วยทำให้เราง่ายขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะ ถ้า CP เราสูงแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ไปง่าย อันเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นหนามนะครับ ก็ผมขอใช้พลิกไฟนะครับ เดินผ่านไปเลย เอาแบบง่ายๆดีกว่าเนาะ นะครับ เพราะพลิกไฟเนี่ยทุกคนมีอยู่แล้ว เพราะว่าตัวแรก4ดาวเนี่ยนะครับ บางคนก็เลือกพลิกไฟก่อน แล้วก็เลือกแล้วครับแมวลมนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็คงจะแจกตั๋วแรก5ดาวฟรีให้เราแหละนะครับ ตอนนี้ มาเดือนอะไรครับ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม เดี๋ยวพอครบ3เดือนหรือครบ100วันเขาต้องแจกใหญ่เนาะ นะครับ เหมือนเกาหลีเขาก็แจกนะครับ ครบ100วันนะ NA เขาก็แจกนะ ครบ100วัน อันนี้เรายังไม่ครบนะครับ เราเริ่มกันที่วันที่อะไรครับ กลางๆมีนาใช่ไหม นี่เราพฤษภานะครับ เนี่ยเดี๋ยวครบ100วันแล้วก็น่าจะมีของแจกกันนะครับ ก็ไปกัน ตัวสุดท้ายก็ไปง่ายๆผมกด auto ไปเนาะ แล้วก็วิ่งไปเลย นะครับ นี่ลงแบบชั้นง่ายนะครับ หรือชั้นง่ายสุดไว้ให้นะครับ เพราะเราต้องการดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูว่าพอชั้น2อะไรจะมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราลงชั้นธรรมดาหรือชั้นยากเนี่ย เราก็จะได้ของรางวัลมากขึ้นด้วยนะ เราก็ได้เหรียญของกาลากอส ซึ่งแลกในนะครับในพ่อค้าของซากกาลากอสได้นะครับ ซึ่งก็มีผงนะครับ ผงสำหรับขัดเพื่ออัปเกรดนะครับ พวกอาวุธเนี่ยมีขายด้วยนะครับ มีขายในกาลากอสนี่แหละนะครับ งั้นใครที่อยากได้เนี่ยก็ นะครับ ต้องพยายามเข้าให้ ไปด่านลึกๆลงไปนะครับ ก็จะได้ อันนี้ผ่านด่านแล้ว นะครับ ก็จะได้ในส่วนของ buff เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เอา Attack 2,000 ก็แล้วกัน แล้วก็เลือกด่านต่อไป โอเค ไปกันต่อนะครับ มันก็จะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่า กว่าจะผ่านด่านเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ไปกันต่อครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ วิ่งทะลุไปเลยก็ได้นะฮะ ต้องระวังพวกหนามพวกอะไร ในชั้นสูงๆก็จะมีกับดักที่ หนักกว่านี้อีกนะครับ ที่แรงกว่านี้แล้วก็หลบยากขึ้นนะครับ มีทั้งไฟทั้งลมนะครับ แบบผลักเราเด้งออกไปเด้งไปมาเนี่ยก็มีนะครับ นี่ก็ไปเลย นะกาโร่หัวแดงแล้วหัวแดงแล้วก็โอ้ตีแรงขึ้นนะครับ นะ เลือดยิ่งน้อยนะครับ เลือดก็ยิ่งตีแรงนะครับ แต่ว่า ก็อย่าให้น้อยเกินไปนะฮะหมายความว่าเวลาไปสู้กับ monster ก็เอาพอดีพอดีกัน ไม่ใช่ว่าเลเวลสูงเกินไปแล้วก็ตายได้ กาโร่เวลาตายจะยืนตายนะ เท่มาก ครับไปต่อกันนะ นี่ผมกด auto ไปเลยนะครับ เจอ monster ธาตุน้ำแล้วก็ใช้ค้อนลมก็ได้ จริงๆตัวนี้ต้องเปลี่ยนค้อนเป็นค้อนอะไรครับ เป็นค้อนแสงนะครับ โอเค แต่เราก็ฆ่าได้ไม่เป็นไรนะฮะ เวลาตีไม่ต้องไปตรงกลางนะ ก็คือเราพยายามตีตัวเล็กๆตัวน้อยเนี่ยตีให้หมดก่อน แล้วค่อยไปตีบอสก็ได้นะครับ เพราะบางคนเนี่ยคือไปตรงกลางเลย แล้วก็สุดท้ายโดนลุมตายนะ เสียเวลานะครับ ในแต่ละ season เนี่ยมันประมาณ 2 สัปดาห์เนาะเขาให้รีได้ 1 ครั้งนะครับได้ หมายความว่าเราเริ่มเล่นใหม่ได้ 1 ครั้งนะครับ เพราะบางคนเนี่ยใส่ monster ไปไม่เยอะไงเขาบอกว่าเอาไม่เกิน 10 ตัวใส่ 10 ตัวเรียบร้อยเลยครับ พอด่านหลังๆเนี่ย monster เราใช้งานหลายด่านพลังมันหมดเราไม่สามารถที่จะใช้ต่อได้นะครับเราก็ต้องเอาตัวใหม่ที่เป็นตัวตายตัวแทนเนี่ยเอามาใช้ อย่างตอนนี้ผมใช้พลีดไฟใช้อะไรครับแวมลมแล้วก็กาโร่นะครับถ้าเกิดมันพลังหมดนะครับผ่านหลายด่านผมก็ต้องใช้ตัวอื่นแล้วทีนี้ถ้าเกิดเรามีตัวฮิลแค่ตัวเดียวคือจบเลยนะ เราจะไปผ่านด่านต่อไปไม่ได้ นะครับในตัวเกมเขาก็เลยให้เรา reset ได้รอบหนึ่งดังนั้นเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจนะครับว่าตัวที่เราเข้าไปเนี่ยสามารถที่จะเป็น มี heal นะครับมีตัวแท้งแล้วก็มีตัว damage อย่างละหลายๆตัวเผื่อเอาไว้นะครับ ไปกันต่อครับ แต่ของที่ได้มาก็ถือว่าคุ้มนะครับของดีเลยของดีมากเลยล่ะในส่วนของดันกาลากอสเนี่ยนะครับ ไปกันต่อนะครับ โอเคน่าจะ2ตัวสุดท้ายแล้ว แล้วก็น่าจะหมดนะฮะ ไปต่อไม่ได้เอายังเหลือมันตัวหนึ่งนะครับ หมดตัวนี้ก็น่าจะไปในส่วนของชั้นต่อไปละ เรียบร้อยนะครับมาดูบัฟต่อ เอาอะไรดีเอา crit rate ดีไหมเพราะว่า crit rate เนี่ย มันจะ crit บ่อยนะฮะ ไปชั้น4ต่อนะครับ สำรวจมี7ชั้น นะครับเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยนะครับผมให้ดูในส่วนของชั้นแรกก่อนนะครับการที่เราเอาแบบง่ายเพื่อว่าเราจะได้ไปรับรางวัล นะครับพอรับรางวัลเนี่ยแล้วก็ได้ของหมดครบนะครับเพราะบางคนเนี่ยเลือกแบบธรรมดาหรือแบบยากเนี่ย ก็จะเจอปัญหาถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่าน ด้วยความที่เราไม่ทันได้ดูว่าCP เราเหมาะกับมันหรือเปล่า พอเราไม่ผ่านปุ๊บเราก็จะค้างอยู่อย่างนั้นนะครับ บางคนก็โอเคขอใช้สิทธิ์ reset ได้ครับก็ reset ได้1ครั้งนะครับแล้วก็ใส่มอนที่จำเป็นไว้ แล้วพอผ่านด่านแต่ละด่านเนี่ย บางด่านต้องการมอนตัวที่เรามีแต่เราไม่ได้ปั้นเนี่ยแล้วก็ออกมาปั้นก่อน แล้วค่อยนะครับเข้าไปสู้ต่อนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นใส่มอนไปให้ได้30ตัวเลยก็ได้นะครับ อย่างผมเมื่อสักครู่นี้ใส่ไป20ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบ เวลาไปชั้น2นะครับเกิด3ตัวนี้เนี่ยมันหมดพลัง นะผมไปต่อไม่ได้นะ ไปต่อไม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดผมไม่มีตัวตายตัวแทนใน3ตัว monster ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าหนักนะครับ ตัวนี้ก็นะครับ auto ไปเลยนะครับ auto ไป โอเค นะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆนี่ด่าน4เนาะ นะฮะก็ยังใช้ทีมเดิมนะฮะมีกาโร่นะฮะมีแวมลมนะครับ แล้วก็พลิตไฟนะครับพลิตไฟนี้ดีนะครับตอนแรกเนี่ย นะครับใครที่ดูคลิปแรกๆของผมที่ทำไว้เนี่ยนะครับก็ คือแนะนำไว้เลยว่ามี3สหายนะ3กี้แล้วก็พลิตไฟแล้วก็แมวลมซึ่งเราก็ยังยืนยันอยู่ว่าทุกวันนี้แมวลมยังใช้ในดันหลังๆได้อยู่นะครับ แม้กระทั่งดันวิ่งเนี่ยนะหรือดันรูนเนี่ยเทมเพิลซากปรักหักพังเนี่ยนะครับก็แมวลมก็ใช้ได้เพราะว่ามันมีสถานะเลือดออกนะฮะทำให้บอสเลือดออกก็ยังใช้ได้เพียงแต่ว่าพอมันมีแค่1อะไรครับ1สถานะเนี่ยก็อาจจะ สู้พวกอะไรครับที่เป็นพิกซี่ไฟซึ่งเป็นอะไรครับสถานะเผาไหม้แล้วก็สถานะระเบิดซึ่งได้2สถานะก็อาจจะดีนะอาจจะดีเพราะว่าทำอะไรครับ ทำ damage dot ได้ถี่กว่า นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวพิกซี่ก็บางนะฮะ อีกตัวที่แนะนำนะพวกดันรูนเนาะ นะดันวิ่งเราเรียกว่าดันวิ่งเนาะ นะ วิหารนะฮะดันวิหารเนี่ย ก็เป็นตัวคาวเกิลธาตุน้ำนะครับเพราะว่ายิงทีหนึ่ง6ฮิตนะครับแล้วก็ น้ำแข็งกัด10วินาทีถือว่าดีนะฮะถือว่าดี นะครับบางคนใช้ริชมืดนะฮะตัวนั้นก็เก่งเหมือนกัน ตอนนี้ขอเติมพลังนิดนึงนะฮะ ขอเพิ่มอะไรนะเพิ่มโจมตีไปนิดนึงนะฮะ อาหารนะฮะไหนๆก็เรียนแล้วนะครับก็เอามาใช้ประโยชน์นะฮะ เพราะบางทีเราก็ทำเพื่อส่ง quest ในกิลด์บ้างทำตั้งเอาไว้บ้างอะไรบ้างเอามาใช้เลยครับเอามาใช้เลย นี่เล่นมาตั้งนานนี่ผมไม่ได้ใส่ขวด เลือดของ monster แล้วก็เลือดของเราเลย แล้วก็ผมยังใช้ขวดที่นะครับ ขวดที่เปิดจากหีบอะเวลาไป ในนะครับในแต่ละพื้นที่มันมีหีบผมก็เปิดหีบไปเรื่อยๆนะฮะก็ได้ของพวกขวดเลือดเนี่ย ของ monster หรือของอะไรครับของ summoner เนี่ยก็ใช้ไปนะฮะ นานๆนอกจากว่าใช้อะไรครับในด่านโหดๆถึงจะไปซื้ออะไรครับ ตัวขวดเลือดมาใช้นะฮะ อ่ะผ่านด่านไปละ เดี๋ยวนิดเดียวเนาะผ่านด่านที่53ไป6นะครับแล้วเดี๋ยวไป7ต่อเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าพลังงานผมลดลงแล้วเนี่ย เหลือประมาณ1ใน3ละถ้าเกิดหมดพลังงานเนี่ย monster เอามาใช้ต่อ ในแต่ละด่านไม่ได้นะเขาเรียกพลังงานนะครับ โอเคตอนนี้เราจะไปคุยกับอะไรครับ พ่อค้า ของซากกาลากอสนะครับ โอเค ทีนี้โอ้มีเศษของวีต้าและทาวอันนี้เอาไว้ craft ชุดได้นะครับ craft อาวุธได้นะครับ อัพอาวุธอัพขั้นต่างๆเนี่ยผมก็ซื้อไว้ก่อนเนาะมันใช้เพชรซื้อเราก็ซื้อได้เลยนะครับ ถ้าเราคิดว่า 2,000 พอสำหรับ scroll แล้วก็เอานะแต่ผมไม่เอา เพราะว่าเกิดได้มอน3ดาวมาก็ไม่คุ้มนะฮะเก็บ scroll 2,000 เอาไว้ ซื้อตั๋วดีกว่า ตั๋วเข้า dungeon เนี่ยนะฮะเขาขายสัปดาห์ละครั้ง ก็มี 2 แบบนะฮะแบบที่เป็นไคลอสแล้วก็แบบเติบโตเนาะ อย่างละ 500 เพชรเนี่ยเราได้ 12 ครั้งนะครับ ได้ 12 ตั๋วนะ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ดูกันต่อนะครับ โหลดไปเลย ตอนนี้ผมใช้ฮาร์กเหตุผลเพราะว่าตัวฮาร์กลมตัวนี้เนี่ย มันมี skill ที่ 2 เนี่ย นะครับ ห้าม heal นะฮะ เหมือนแม่มดลมเลย แล้วก็ skill ที่ 3 เนี่ย เป็นการปลดสายฟ้าเหมือนการูด้าน้ำ เวลาที่เราต้องสู้กับบอสเทรคตัวเนี้ยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องใช้การูด้าน้ำผสมแม่มดลมทำให้เราประหยัดนะครับ แล้วเราก็เอาตัวอื่นเอาตัว damage นะครับ แล้วก็ตัว heal เข้ามาก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวเทรคมืดนะฮะ แล้วก็ตัวที่ 2 เป็นบาโบธาตุแสงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ID ของคุณเมอร์ฟี่นะ ยืมมาใช้แล้วก็มารีวิวนะครับ เนื่องจากตัวของผมเนี่ยมาเล่นผ่านไปแล้วไง พอเล่นผ่านไปแล้วเราก็มาเล่นซ้ำในด่านง่ายไม่ได้ละ ก็ต้องไปชั้น 2 ต่อไปนะครับตัวนี้เชรคนะ คุณเมอร์ฟี่นี่มี โพลาแสงด้วยนะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันสักรอบนะว่าโพลาแสงที่เขาตั้งราคาขายกันแพงๆนะครับ มันดียังไงนะ หนึ่งก็คือทำให้ลดอะไรครับ ลดความเร็วนะฮะ skill ของ summoner เนี่ย 80% เลยนะ แล้วก็ของ monster เนี่ย 40% ถือว่าดีมากๆเลย นะคือแทบจะนะครับ ยิงได้ตลอดนะ combo กับพวกอะไรครับ พวกแวมลมนะครับ แวมไฟเนี่ยสนุกเลยนะฮะ แล้วก็ได้ mana เด้งขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใช้ก่อนเนาะ ก็เอาตรงนี้ก่อน เพราะว่ามันมี monster ที่เป็นตัวแก้ทางของตัวเช็คตัวนี้นะครับ เนี่ย skill 1เนี่ยนะครับห้าม heal นะฮะทำให้บอส heal ไม่ได้นะแต่ต้องหลบนะฮะ skill ตาย นะ อันนี้ก็โหลดด้วยนะครับ นี่เป็นสายฟ้านะครับ เราก็กดตัว E นะฮะตัว E เวลาโดนสายฟ้าเราจะเลือดไม่ลดนะครับ แล้วตอนนี้บอสเริ่มจะมี barrier นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อป้องกันนะตัวเองและตัวเองจะ heal ด้วยนะครับ แล้วผมจะกดห้าม heal นะฮะไม่ให้ heal นะฮะทีนี้ประมาณ 10 วินาทีนะ heal ไม่ได้เต็มละ ทีนี้กด heal ไม่ได้ละ บอสถ้า heal ไปได้นานประมาณ 13 วินาทีเดี๋ยวมันตายนะ นะฮะ นะ เด้งขึ้นมาแล้วก็ตีให้ลดลงนะฮะ นะครับ แล้วก็กดปลดนะครับ ปลดสายฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามฮิวด้วย ระวังตายนะฮะ มั่นใจตายทุกตัวนะฮะ ยิงไปเรื่อยๆนะฮะ ต้องหลบนะ พวกนี้ skill ต้องหลบ mechanic ก็เหมือนกับเทรคทั่วๆไปนะ เดี๋ยวก็ตายนะ นิดเดียวละ กี่วินาทีแล้ว ซุปเปอร์นาน ตายแล้ว บาโบไฟมาต่อครับ มาต่อ ที่ต้องระวัง นี่ผมต้องเอาฮาร์กไปเก็บ เพราะว่าไม่มีประโยชน์กับบาโบไฟเลย เนี่ย บาโบ ธาตุแสงใช่ไหม skill มันเร็วมากเลยตัวเนี้ยนะครับ กาโลก็ยิงถี่ๆเหลือเกิน แล้วก็ตีนะครับ บางทีหลบไม่ทันนะ เพราะว่ามันใช้ skill ค่อนข้างต่อเนื่องนะฮะ ก็วนเป็นอะไรครับ นาฬิกาเลยครับ หลบให้ดีนะฮะ ตรงนี้บางทีหลบไม่ทันเนี่ย โอเค นะครับ ตายไปแล้ว กาโร่ยืน เวลายืนน่ะตาย ยืนตายเท่มากนะฮะ เลือดลดแล้ว เลือดลดแล้ว เกือบตายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวเนาะ นะครับ ระหว่างที่เปลี่ยนตัววิ่งวนไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าหยุดตายนะฮะ เอาพลแสงเข้านะครับ ตัวนี้เนี่ยทำให้เราใช้ skill ได้เรื่อยๆนะครับ ลด skill นะฮะ เก่งกว่าการูด้าแสงซะอีก เพราะว่าลด skill ได้ ลดช่วงเวลา ลด cooldown skill เนาะ เนี่ยใส่เลือดไปบ้างนะ เดี๋ยวตาย นะฮะ heal นะฮะ เอาตัวไหนเข้า เอาตัวนี้มาเข้าดีกว่า Oracle นะ เอามา heal ด้วย แล้วก็ล้าง buff ด้วย เพราะตอนนี้เราไม่มีตัว heal อ๋อ มีอยู่ แต่ Oracle มาช่วยนะครับ อีกตัวหนึ่ง จบนะครับ โอเค นี่ถือว่าเราผ่านด่านนะครับ คือบอส ชั้นที่ 7 นะฮะ ของ บอสห้อง 7 ของชั้นแรกเนาะนะมันมีชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ขึ้นไปนะซึ่งความโหดของมันก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ผมได้ประมาณ นะฮะได้เหรียญอะไรครับกาลากอสเอาไว้แลกของกับพ่อค้าได้นะครับ แล้วก็มันมีที่ขายของนะเดี๋ยวลองดูนิดนึง นะครับร้านค้ากาลากอสตรงนั้นนะมีอยู่นะ นี่เราจะไป 2F แล้วนะครับตอนนี้ 2F แล้วเนี่ยก็โหดขึ้นนะครับเขาบอกว่าพลังต่อสู้ที่แนะนำคือ 500,000 คือถ้าเราไม่ถึง 500,000 เราไปได้ไหมไปได้ครับแต่ว่า อย่างที่ผมบอกว่ามันโอกาสพลาดก็มีนะ แต่เราก็อัดให้เต็มอันนี้คือร้านค้ากาลากอสเนี่ยก็สารเร่งการขัดเกลาเนี่ยได้ 30,000 ผมมีแค่ 15,000 ถ้าเกิดผมไปชั้นธรรมดาหรือชั้นยากผมจะได้มากกว่านี้แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าการันตีว่าผมจะผ่านหรือเปล่าไง เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะครับในแต่ละชั้นเนี่ยมันก็จะมี monster ซึ่งแก้ทางบอสได้นะครับเดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ ในกลุ่มในโซเชียลของอะไรครับ ของSummoner War Chronicle ก็มีอยู่เนาะโอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ